ตอนนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับทุกคน
คือมาที่นี่ต้องโดนตีนถ้าไม่โดนตีนถือว่ายังไม่มาเตี๋ยวเต็มตีน
ศักรินเขาทำเขาทำเขาทำองค์ศักรินเขาลงเขาลงเขาลงไอ้ฉันก็ยังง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 งว่าฉันทำไปได้ไง พอศักรินเขาทำ
สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง IamZag ครับผม วันนี้ครับทุกคนครับ บอกเลยว่าเป็นคลิปที่เราจะพาทุกคนนะครับ มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่บอกเลยว่าน่าจะเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ น่าจะเป็นกระแสร้านก๋วยเตี๋ยวที่ค่อนข้าง น่าจะเป็นกระแสแบบอันดับหนึ่งเลยนะทุกคนครับ เพราะว่าวันนี้เรามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับ ทุกคนครับ บอกเลยว่าตอนนี้เข้ามานะครับ ทุกคนลองดูคนเยอะมากนะครับนี่ที่จอดรถนี่เต็มนะครับ เมื่อกี้ต้องวนหาที่จอดรถตั้งนานนะครับนะ แล้วก็เท่าที่รู้มานะครับ ทุกคนครับวันนี้เนาะพี่เจี๊ยบเนี่ยอยู่ร้านด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะไปสัมภาษณ์พี่เขากันนะครับ ทุกคนนะ ก็ตอนนี้เราก็ได้โต๊ะอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับเราก็จะเดินเข้าไปกันเลยนะครับ ทุกคนไป อยู่กับร้านของพี่เจี๊ยบนะครับทุกคนครับพี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจี๊ยบครับขอถามเลยครับว่าปกติเนี่ยร้านเนี่ยคนจะเยอะอย่างนี้เสาร์อาทิตย์กับวันธรรมดาเนี่ยจะต่าง
มันเริ่มไม่ค่อยต่างกันแล้วตอนแรกมันก็ต่างนะจันทร์อังคารพุธก็จะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าใกล้เคียงกันจะห่างกันก็ประมาณสัก 20% อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเยอะกว่าหน่อย
ใช่
แล้วก็มีเมนูเด็ดอะไรแนะนำไหมครับพี่
เมนูเด็ด signature ของเราเลยอ่ะตีน คือมาที่นี่ต้องโดนตีนมาที่นี่ต้องโดนตีน
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ถ้าไม่โดนตีนถือว่ายังไม่มาเตี๋ยวเต็มตีน
อ๋อ
มันเป็นคำพูดแนวปรัชญา
นะฮะก็คือถ้าได้ตีนใช่ตีนเซ็ต family ครับผม
แล้วที่ผมดูมันก็จะมีเซ็ต อ๋อ แล้วก็เห็นล่าสุดผมติดตามตอนล่าสุดก็ถมที่ทำที่จอดรถใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเพราะว่าคนมาเยอะมากใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้
เริ่มเยอะขึ้นนะฮะก็ผมบอก30 คันรถติดทั้งซอยได้แค่เนี้ย ได้แค่เนี้ยจอดได้อีกประมาณ 10-20 คันไอ้ตรงนี้ฮะใช่
อ๋อแล้วก็ติดน้ำพุด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ
มีน้ำพุขึ้นมาเพราะว่าไอ้น้ำพุก็เกิดขึ้นมาโดย คือพอถมดินเสร็จปั๊บอะมันเป็นพวกเม็ดดินไงมันก็เป็นฝุ่นเป็นละอองเงี้ยมันไปทำให้ออกซิเจนน่ะแล้วทำให้ปลาตายพี่ก็เลยต้องรีบติดน้ำพุด่วนเลยเพื่อให้เพิ่มออกซิเจนขึ้นมา
อ่า อ๋อ อ๋อแล้วก็ที่นี่มีของหลายอย่างนอกจากก๋วยเตี๋ยวนะครับมีทั้งขนม
เสริมขึ้นมานะฮะ signature ก็คือก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะครับก็มียำตีนนะฮะมีกะเหลาตีนนะฮะส่วนของหวานละเราจะเน้นของหวานละของเราก็มีขนมถ้วยนะครับขนมถ้วยนะครับแล้วก็เป็นลอดช่องเรามีนะฮะแบบไทยๆ
ใช่ใช่ อ่าเห็นอยู่ ใช่
นะฮะแล้วก็มีของทานเล่นก็มีหมูสเต๊ะมีลูกชิ้นเจ๊กเฉินนะฮะแล้วก็น้ำดื่มมากมายตอนนี้พยายามจะเสริมขึ้นไปเรื่อยๆให้มันกลายเป็นราคา
อ๋อครับครับขอบคุณพี่แจ๊คมากครับ
ครับผม ครับผมยินดีต้อนรับนะฮะมาที่นี่จำไว้ว่าต้องโดน
ตีนะครับ
ถูกต้อง
ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ
5 minutes later.
นี่ครับทุกคนครับบอกเลยว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 4 แล้วที่มานะครับทุกคนบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกะจะทำคลิปหลายรอบแล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่เจอพี่เจี๊ยบเลยนะครับวันนี้โชคดีมากนะครับรอบที่ 4 ของเราเราได้มาเจอพี่เจี๊ยบเนาะก็บอกเลยครับทุกคนครับที่นี่เนี่ยของกินค่อนข้างเยอะนะไม่ได้มีนอกจากตีนไก่นะครับมีพวก ขนมหวานแล้วก็พวกหมูสะเต๊ะอะไรหลายอย่างนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จะรออาหารที่เราสั่งไปนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนให้ดูกันนะครับไป
Okay.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็รอก๋วยเตี๋ยวอยู่เนาะก็เมื่อกี้ได้ไปคุยกับพี่เจี๊ยบมานะครับทุกคนครับบอกเลยว่าตัวจริงนะครับเป็นกันเองมากใครที่อยากมาถ่ายรูปหรืออยากมาทำคลิปอะไรนะครับทุกคนครับก็มาหาพี่เจี๊ยบได้เลยนะครับนะแล้วก็ใครที่อยากมาที่นี่นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเต็มตีนเนาะอยู่ที่รังสิตคลอง 4นะครับหรือว่าถ้าใครมาไม่เป็นเนี่ยพิมพ์
Okay.
Google Map พิมพ์ว่าบ้านสวนศักรินทร์นะครับก็มาได้เลยเนาะบอกเลยว่าใครมาที่นี่นะครับเจอตีนแน่นอนครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวก็มาแล้วนะครับแต่ตอนอื่นนะครับทุกคนครับต้องบอกว่าผมเนี่ยลองมาแล้วทุกเมนูนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับมาไปแล้ว 3-4 รอบนะครับกินไปแล้วทุกเมนูเนาะครั้งนี้ก็มาลองก๋วยเตี๋ยวอีกรอบนึงนะครับนะผมบอกเลยครับยังไงก็อร่อยเหมือนเดิมนะทุกคน นะนี่ครับ นี่น้ำซุปอร่อยมากครับทุกคนแล้วก็ที่สั่งไปนะครับวันนี้เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวอกไก่ครับเนี่ยเมนูเขาก็จะมีหลายอย่างมีตีนไก่มีอกไก่แล้วก็สั่งได้ตามที่เราต้องการเลยครับ
Okay.
นี่ โอเคครับแล้วก็ชุดที่เด็ดๆของที่นี่เนี่ยมันก็จะมีชุดที่เรียกว่าชุด Family นะครับไปติดตามที่เพจเขาได้เนาะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ดูนะครับนี่นะก็ชุด Family นะครับก็จะประกอบไปด้วย ไก่ตีนไก่หลายอย่างเลยนะครับนะใครที่มาที่นี่เนี่ยรับรองในสั่งชุดเนี้ยคุ้มแน่นอนครับ
1 minute 37 seconds later.
โอเคครับตอนนี้เราได้ขนมถ้วยแล้วนะครับทุกคนครับเพิ่งเสร็จร้อนๆเลยนะครับเพราะว่าคนสั่งเยอะมากนะครับทุกคนต้องรอนานมากนะครับนะแล้วก็ที่ทำขนมถ้วยเนี่ยเขาก็จะทำไว้ตรงนู้นเลยให้เราเห็นได้เลยนะครับนะนี่ครับร้อนๆมากเลยครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคนอร่อยมากครับ ชุดหนึ่งก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8ถ้วยนะครับทุกคนเป็น8ถ้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากครับ ถ้วยชุดหนึ่งก็50 บาทครับ ก็ได้8ถ้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเลยว่าตัวจริงพี่เจี๊ยบเราก่อนในจอนะครับทุกคน
ฮะ ดีกว่านะฮะตรงนี้เปิดแมสไม่ได้แค่นี้ก็หล่อทะลุแมสแล้ว
อันนี้มา
หนูหันหลังนิดนึงหนูหันหลัง
โอเค
โอ้โหน่าเห็นทีแรกนึกว่ากงยู
แล้วข้างหน้าล่ะ
โอ้โหนี่มันกงกรรมกงเกวียนชัดๆ
แค่นี้ก็หล่อทะลุแมสแล้ว
อันนี้มาที่มาครั้งที่4แล้วพี่
เหรอ
อร่อยมาก
โอ้โห
เดี๋ยวครับผมกลับก่อนครับพี่ครับ
นะฮะก็ ไม่ต้องไปบอกนะว่าไอ้ก๋วยเตี๋ยวพี่ใส่อะไรนะโอเคนะเนี่ยไปเก็บไปเป็นความลับโอเค
เอาสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็กำลังจะกลับบ้านนะครับออกมาจากร้านเรียบร้อยครับบอกเลยว่าร้านพี่เจี๊ยบนะครับทุกคนอร่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบรรยากาศดีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง IamZag นะครับทุกคนครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Facebook IG ด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับทุกคนคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ